สวัสดีค่ะเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคน พี่เกดจากห้องเนมซิสนะคะ ตามสัญญานะคะ วันนี้พี่เกดจะมา บอกเรื่อง โบนัสการเทรดนะคะ โบนัสเมื่อ เพื่อนๆฝากเงินเข้าบัญชี ตอนนี้ Capital Bear นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษ ก็คือเป็นโบนัส นะคะ จะเรียกว่าโบนัสเงินฝากก็ได้นะคะ เมื่อเพื่อนๆฝากเงินเข้าบัญชี นะคะ จะมีตัวเลือก ให้เพื่อนๆเติมเงินใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีระดับ ของ โบนัสให้เพื่อนๆ ได้เลือกนะคะ ตามจำนวนเงินฝาก ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีบัญชีอยู่แล้วนะคะ ต้องเปิดบัญชีใหม่นะคะ โบนัสการเทรดเนี่ยให้เฉพาะการเปิดบัญชีใหม่เท่านั้นนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะคะ ใครที่มีบัญชีอยู่แล้วก็ สามารถเปิดใหม่ได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าต้องใช้อีเมลใหม่กับเบอร์โทรศัพท์ใหม่แค่นั้นเอง เพราะอย่างที่พี่เกดเคยบอกแล้วว่าคนคนหนึ่งเนี่ย สามารถมีบัญชีได้ถึง3บัญชี นะคะ เปิดใหม่ขึ้นมาเพื่อรับโปรโมชั่น ของ Capital Bear ได้เลยนะคะ ซึ่งเดือนนี้ Capital Bear มีโปรโมชั่น โบนัส นะคะ เพิ่มโบนัสเงินฝากให้เพื่อนๆ อันนี้พี่เกดเปิดบัญชีใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้บัญชีใหม่ ก็อย่างที่เห็นนะคะ จะไม่มีการตั้งค่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้ก็คือบัญชีใหม่แกะกล่องเลย พอเพื่อนๆสมัครบัญชีใหม่ยืนยันตัวตนอะไรให้เรียบร้อยนะคะ พอยืนยันตัวตนเสร็จแล้วก็จะมีติ๊กถูกสีเขียวแบบนี้ นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปลองฝากเงินกันเลยค่ะ นี่นะคะตรงหน้าเงินฝากนะคะ ก็จะมีตรงนี้เขียนไว้เลย โบนัสสูงสุดถึง 50% รับโบนัสเมื่อฝากเงินตั้งแต่ 366.01 ขึ้นไป หรือก็คือ 10 เหรียญนั่นเองนะคะ แล้วก็เลือกเพื่อนๆก็เลือกวิธีการชำระเงินได้เลย เลือกสกุลเงินนะคะ ใครชอบแบบไหนจะเป็นไทยบาทหรือว่าเป็น US นะคะ พี่เกดเลือกเป็น US ถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมกันที่ 10 เหรียญนะคะ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะ เดือนที่แล้วเขามีโปรโมชั่น ประกันการเทรดเสียไม้แรกนะคะ เดี๋ยวพี่เกดจะ ลองใส่ไปด้วยนะคะว่า น่าจะยังใช้ได้นะ นะคะ CB ไทยแล้วก็ กดเพิ่มโบนัสตรงนี้ก่อน เอ๊ะเดี๋ยวนะ กดนำไปใช้ เขาบอกว่ารหัสไม่ถูกต้อง น่าจะใช้ไม่ได้แล้วเนาะ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ กดเพิ่มโบนัสอย่างเดียวก็ได้เนาะ เอาละค่ะ กดเพิ่มโบนัสไป 10 เหรียญนะคะ เขาก็บอกว่าโบนัส 25% เนาะ บวก 2.50 เหรียญนะคะ ก็คือ 25% แต่ถ้าเพื่อนๆเติมเงินนะคะ 100 เหรียญเนี่ยจะได้ 30% หรือว่าเติม 250 เหรียญเนี่ยก็จะได้ถึง 50% เลย อันนี้พี่เกดเติมไป 10 เหรียญนะคะ ก็กดใช้โบนัส 25% ค่ะ กดทำการชำระนะคะ แล้วเดี๋ยวก็เราก็ทำการฝากเงินซะให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้โบนัสจริงๆหรือเปล่า พี่เกดทำการเติมเงินเข้าไปแล้ว รอ หน้า เว็บเขาโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นเป็นนี่เขาขึ้นมาให้ตรงนี้นะคะว่า ตรงนี้นะคะเป็นเครื่องหมายของความคืบหน้า turnover นะคะของโบนัสนะคะ ตรงนี้เป็นเลขสีเทาเดี๋ยวเราจะต้องยืนยันเงินฝากอีกทีนะคะ อันนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนว่า ตรงนี้นะคะ10เหรียญที่เราเติมฝากเข้าไปนะคะโบนัส 2.50 เหรียญนะคะ Turnover ตรงนี้ก็คือตรงนี้พอเราเทรดไปแล้วนะคะ จำนวนturnover เนี่ยจะได้ครบต้องครบ100เหรียญนะคะเราถึงจะสามารถ ถอนเงินออกมาได้ทั้งทุนทั้งกำไรแล้วก็ทั้งโบนัส นะคะ เทรดไม่ว่าได้หรือเสียนับหมดนะคะเราเทรดได้เขาก็นับเราเทรดเสียก็นับก็คือเป็น turnover นะคะเอา volume เนี่ยให้ถึง100เหรียญแล้วเราก็จะสามารถถอนมาได้ทั้งหมดแต่ถ้าเพื่อนบอกว่าโหขี้เกียจรออ่ะ แค่ 2.5 เหรียญเราไม่เอาก็ได้อะไรอย่างนี้เราจะรีบใช้เงินว่างั้น ไม่เป็นไรนะคะกดยกเลิกได้ตรงนี้ก็มีปุ่มว่าให้กดยกเลิกโบนัสนะคะพอเพื่อนๆกดยกเลิกโบนัสเนี่ย ก็จะสามารถ ถอนเงินได้โดยที่ไม่นับรวมโบนัสนะคะ เดี๋ยวเราขอยืนยันตรงนี้ก่อนเนาะ ตรงนี้ก็คือต้องยืนยันกับเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วเราก็รอ SMS นะคะ ก็ยืนยันบัญชีเงินฝากเรียบร้อย ตรงนี้เป็นเลขสีเขียวแล้วนะคะ พอเรายืนยัน SMS เสร็จเรียบร้อยก็ตรงนี้ก็เป็นเลขสีเขียวแล้วก็อย่างที่บอกเลยค่ะตรงนี้นะคะก็คือ จำนวน turnover ที่เพื่อนๆจะต้องทำให้ได้ครบก่อนที่จะถอน เงินออกมานะคะ เราเติมเข้าไปเนี่ย10 เหรียญใช่ไหมคะ เราได้โบนัส 2.50 เหรียญ ถ้าเพื่อนๆเทรดจน volume ครบ 100 เหรียญนะคะ ตรงนี้พอตรงนี้เต็มแล้วเนี่ย ก็คือเพื่อนๆก็จะสามารถถอนออกมาได้ทั้งทุน 10 เหรียญ จะโบนัสอีก 2.50 เหรียญ ก็คือเพื่อนๆก็ถอนออกมาได้เลย แล้วก็ถ้าใครที่ใจร้อนไม่อยากไม่ต้องรอ ไม่อยากให้รอครบ100เหรียญเนี่ย ก็ยกเลิกโบนัสได้นะคะ เราก็จะถอนทุนกับกำไรของตัวเองที่เป็นกำไรจริงๆ ซึ่งไม่เกี่ยวกับโบนัส อันเนี้ยถอนได้นะคะ เดี๋ยวอันนี้เป็นบัญชีที่เพิ่งเปิดใหม่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่เกดจะให้ดูอีกบัญชีหนึ่งที่พี่เกดใช้เทรด volume เพิ่ม volume ไปบ้างแล้วนะคะอันนี้นะคะก็คือเป็นอีกบัญชีหนึ่งที่ อันนี้ก็คือพี่เกดเทรดไปบ้างแล้วเห็นไหมคะ เกือบครบแล้วนะคะตอนนี้ volume ก็คืออยู่ที่64 เหรียญแล้ว ถ้าเกิดพี่เกดเทรดจน volume ครบ 100 เนี่ย ก็จะสามารถถอนออกมาได้ทั้งทุนทั้งกำไรและก็โบนัสนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าพี่เกดบอกว่าไม่เอาอ่ะขี้เกียจรออยากถอนแล้ว ก็กดยกเลิกโบนัสได้นะคะ กดยกเลิกโบนัสก็เพื่อนๆก็จะไม่ได้ในส่วนของโบนัส 2.50 เหรียญตรงนี้ ก็คือจะสามารถถอนได้ในส่วนที่เป็นทุนและกำไรจริงๆของเพื่อนๆนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้เพื่อนๆน่าจะได้ความกระจ่างเกี่ยวกับโปรโมชั่นโบนัสตัวนี้ของ Capital Bear แล้วนะคะ Capital Bear เทรดง่ายถอนไวทำกำไรได้จริง วันนี้พี่เกดขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ